Rail ครั้งแรกครั้งที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ซึ่งผมก็จะไปเลือกคลาสดีกว่านะคลาสที่ผมจะเลือกน่าจะเป็นคลาสที่แบบ ค่อนข้างไม่ไม่ค่อยมีคนเล่นสักเท่าไหร่ เป็นคลาสกากคลาสหนึ่งนะ คลาสนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนถึงไม่เล่นนะผมก็เล่นไปแล้วมันก็เก่งนะเออ จริงๆเดี๋ยวเข้าเกมเลยดีกว่าเล่นแบบโซโล่นะ ช่องนี้ยังไม่เคยทำเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะทางนี้ช่องอื่นทำไปประมาณสิบชาติละ ลากทองไป ที่โต๊ะเพื่อขาย ลากทองไปที่โต๊ะ ลากไป ไม่ไป เฮ้ย กดลากนี้โอเคลากทองไปที่โต๊ะ เอาไม่เห็นขายเลย โอ้เกมไร้คุณภาพในเมื่อเราขายทองไม่ได้ก็จะไปซื้อถ่านดีกว่า ถ่านนะครับผมอันนี้ถ่านหินน่าจะได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ผมซื้ออย่างอื่นดีกว่า นี่อันนี้มันจะดีนะ โอเคตังค์ไม่พอเนี่ยทองมันไม่ยอมให้ขายอะคือแบบ เกมนี้มันแบบมันแย่นะครับผมมันไม่ไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่ ผมก็ลากทองไปที่โต๊ะแล้วเนี่ยผมก็ขายแล้วเนี่ยไอ้พวกคือ ยังไงคือยังไงฮะ โต๊ะมันมีโต๊ะที่ไหนอีกเนี่ย โต๊ะตรงนี้เหรอ เนี่ยตรงนี้มันมีโต๊ะอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะลองไปวางดู ไม่ไม่เห็นได้เลยเนี่ยเออแสดงว่าแบบ เกมนี้ทำไมอะไม่มีคุณภาพนะครับผมเกมแย่มาก เอาทองฝากไว้ที่เดิมแล้วกันนะครับผมในเมื่อเราขายทองไม่ได้นะอันนี้อะไรเนี่ยโทมาฮอก พลั่ว ผมว่าโทมาฮอกกากนะครับผมผมทิ้งแล้วเก็บพลั่วดีกว่าพลั่วมันขึ้นสนิมอยู่นะจะเป็นทำให้ศัตรูเป็นบาดทะยักตายได้ ถ่านหินคือมันอาจจะได้ไม่เยอะครับผมก็ ไอ้นี่ก็ทิ้งทิ้งไป คือมันได้แค่ก้อนเดียวนะครับผมมันก็ มาเนี้ยอย่างน้อยก็มีไอเชื้อเพลิงพวกนี้เอาไว้ช่วยนะครับผม เอาไว้แบบ ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้ไกลขึ้น อ่าครับ โอเคเชื้อเพลิงเราก็ขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ทองนี้ก็ไม่รู้ โทมาฮอกขายได้ไหมเนี่ยโทมาฮอกขายได้ไหม ขายได้ไหมขายได้นี่หว่า ทำไมทองขายไม่ได้ ทองขายไม่ได้โยนทิ้ง เราเราไม่เอาโทมาฮอกขายแต่แรกเอาเราแบบไอ้คามิคาเซ่ซอมบี้ ลองรอบดิ เมื่อกี้น่าจะบั๊กนะครับผมวางขายทองไม่ได้ วางไว้เมื่อกี้วางไว้บนโต๊ะไม่ได้ใช่ไหมลองวางใต้โต๊ะดู ไม่ได้อะ วางวางทองไม่ได้ครับผม จะมืดก่อนไหมเนี่ยเออเกมบั๊กนี่เนี่ยเอ้า ทำไมขายได้ไงเนี่ยเกมมันจะบั๊กนะเก็บ เก็บก่อน ซื้อถ่านหินจากร้านค้าทั่วไปผมซื้อไปแล้วนะ ซื้อไปแล้วจะซื้อทำทำไมล่ะ ซื้อระเบิดไปคามิคาเซ่มันกว่าอีก เออ ราคาสี่สิบห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อระเบิดไปคามิคาเซ่ครับ เอาระเบิดไปฆ่าซอมบี้ให้ให้ตายให้หมดเพราะระเบิดของนี่มันทรงพลังและอันตรายมาก คือระเบิดมัน มันก็เป็นแบบอาวุธชนิดหนึ่งครับผมผมก็จะวางรอไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่าแล้วผมก็จะไปขับรถแล้วก็ไปเลย เผื่อระเบิดมันจะ กี่โมงแล้วเนี่ยเอ้าแล้วหลุดตรงนี้ได้ ก็ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับผม อ่ะ แล้วทำไมระเบิดตรงนี้เนี่ยเก็บ อ่า ไม่มีอะไรมั้ง ถ้าระเบิดมันเป็นงี้ก็ปล่อยมันไป เอาตายได้ไงอ่ะเอาเกมนี้แย่จัดเลยอ่ะ ระยะทางสุดท้ายหกร้อยเก้าสิบสองเมตร อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งด่าผมนะคือผมเพิ่งเล่นครั้งแรกก็คือผมแบบ ไม่เคยทำ quest ไม่เคยทำบ้าบอคอแตกเลย อ่ะตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าทองมัน bug นะเราไม่สามารถขายทองได้เราก็จะขายโทมาฮักไปครับผมถึงจะได้เงินมาน้อยนิดก็เถอะ อ่ะแล้วพวกขายใช่ไหมพวก ขายไม่ได้ พวกแบบ พวกขึ้นสนิมนะ คือทองมันขายไม่ได้นะดูดิ โทมาฮักขายได้ ทองทองคือทองมันต้องมันต้องปล่อยมาจากข้างบนเหรอข้างบนเนี้ย ขอบโต๊ะไม่น่าได้นะ ปล่อย สูงไม่พอครับผมน่าจะแบบต้องสูงกว่านี้สูงไปยันหลังคาแล้ววะเนี่ย อันนี้ไงขายได้จริงด้วยนะครับผม น่าจะถือว่าน่าจะเป็น ข้อดีของการเล่นเกมนี้นะครับผมคือ คือถ้าหากว่าเราขายของไม่ได้นะให้ให้ทำงี้ครับให้ทำตามผมนะ ลากของไปบนโต๊ะที่สูงครับผมแล้วก็ค่อย ปล่อยลงมามันจะทำให้เราสามารถขายของได้ นี่เราเป็นเทคนิคการเล่นของเกมนี้ที่ Amazing ที่สุดในจักรวาลที่ผมเคยเจอมาแล้ว ตอนนี้ไม่มีระเบิดขายแล้วเนี่ยโอ้ ไม่มีระเบิดขายลูกกระสุนปืนใหญ่เนี่ยตั้งมาทำเพื่ออะไร ซื้อถ่านมาสามก้อน ซื้อถ่านเสร็จก็ต้องไปซื้ออะไรต่อซื้ออาวุธเดซื้ออาวุธป้องกันตัวครับผม อ่ะก็ซื้ออาวุธที่อัน อันนี้น่าจะ unlimited ครับผมค่ะโหซื้อไม่ได้นะ อาวุธนี้มันไม่มีคุณภาพ อันนี้คืออาวุธที่ถูกสุดในเกมแล้วนะครับที่เห็นนะก็ แสดงว่า ร้านนี้มันหลอกกินเงินลูกค้านะครับ อย่าไปหาซื้อนะ นี่เลยทิ้งไปอ้าว ไม่ไป อย่างน้อยเราก็มีกระดาษพวกนี้ช่วยในการเดินทางได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับผมก็ทำให้ผมสามารถเดินทางได้ดีขึ้น นี่ผมจะไปถึงแค่ไหน นี่ผมจะไปถึงไกลไหมไกลเออไกลเชื่อผมเถอะผมไปถึงได้ไกลมากๆอ่ะ ถ้ามีปืนนะผมจะไปแบบสัก ห้าแสนเมตรได้ มันมันมีสุดแค่แปดหมื่นไม่ใช่หรอ โอ้โหตอนนี้ไปได้ไกลกว่าเดิมเยอะมากนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มมาไกลแล้วนะครับผมแค่ตั้งหนึ่งพันสามร้อยเมตรนะ เออผมปรับให้มุมมองผมสั้นที่สุดนะเพื่อลดความแหลกเอ้ยเจอม้า ม้ามียูนิคอร์นหรือเปล่าอ่ะเห็นคนอื่นใช้ยูนิคอร์นไม่เห็นมียูนิคอร์นเลยโอ้โห หลอกลวงหลอกลวงผู้บริโภค มีบ้านอยู่ข้างหน้านะครับผมผมก็น่าจะใช้พลั่วในการตี ได้นะแล้วก็มีแร่เงินด้วย บ่ายสองแล้วเหรอเนี่ยทำไมเวลามันเร็วจังเลยเฮ้ย เจอตัวข้างหน้าครับผมน่าจะเป็นตัวที่ไม่มีมีภัยนะผมถอยกันดีกว่า ผมผมเห็นซอมบี้มันถืออะไรกันมาโอ้โหนี่ไงว่าแล้ว ข้างในตายไหมน่ะไม่น่าตายนะเห็นยืนโง่ๆตรงนั้น อย่าเข้ามา เห็นบอกอาชีพนี้จะตีแรงขึ้นไม่ใช่เหรอไม่เห็นตีแรง ทำไมซอมบี้ข้างในมันเยอะจังนะเฮ้ย ใครเพาะพันธุ์ซอมบี้ตรงนี้เนี่ยเฮ้ย ผมตีไกลมากพวก อาวุธที่มีคุณภาพเอ้ย ซอมบี้เห็นป่ะซอมบี้ไม่เห็นบาดยักษ์ตายเลยอ่ะโอ้ เกมไม่มีคุณภาพอ่ะ โอเคได้เราไปฟาร์มของข้างใน ก็ยาพวกนี้ผมก็เก็บไปก็ได้นะยาพวกนี้ ของพวกนี้ไร้ประโยชน์ขายไม่ได้หรอกมันเป็นขยะ อันนี้ก็ ขุดจนกว่ามันจะแตก มันต้องตีประมาณสี่สิบทีแล้วมันจะแตก นี่ไงแตกแล้ว เก็บแบบพวกของมีค่าไปนะครับผมมันเป็นขยะทิ้งไป ไม่ต้องไปใช้มันก็ทิ้ง เป็นขยะของมีค่าก็เก็บไว้ แล้วก็ของมีค่าก็ ประมาณนี้เราจะใช้ยาอย่างไร ของมีค่าครับผมเก็บขยะอย่าไปเชื่อเกมนะเกมนี้มันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะ แล้วก็มียาพวกนี้ครับผม ยามันใช้ยังไงอะ ยาก็ เหมือนค่อยๆฮิวไหมใช่เหมือนมันเหมือนค่อยๆฮิวนะครับผมผมทำเงี้ย ก็น่าจะเป็นวิธีใช้ยาแล้วจะมีวันหมดไหมล่ะเฮ้ย น่าจะมีวันหมด เพราะว่าของแบบมันฮิวเรื่อยๆมันโกงนะไปจนถึงแบบ แปดหมื่นเมตรกันเลย มืดแล้วนะครับผมเห็นคาวบอยตรงนั้นด้วยนะ คือคาวบอยมันไม่ค่อยเก่งนะเกมเนี้ยคือเราสามารถใช้พวกแบบบวกคาวบอยพวกนี้ได้สบายๆเลย อย่าไปกลัวเลยนะคาวบอยแค่ห้าตัวเองมันก็ไม่ได้เยอะนะเอาจริงๆ ปกติผมเจอคาวบอยไม่รู้แหละว่ากี่ตัวแต่ไอ้คาวบอยห้าตัวนี่น้อยนะ เกมนี้แบบ ไอ้คาวบอยเกมเนี้ยมันกากครับผมก็เอาพวกไปบวกมันได้เลยนะครับผมก็ พวกไปบวกมันได้เลย คือใครตายก็กากครับผมเชื่อเถอะ เห็นไหมอ้าวเรียบร้อยเอ้าถ้าผมตายอ่ะ เหมือนเขาปรับคาวบอยให้เก่งขึ้นหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ตีโดนม้าหรือเปล่าเฮ้ย นักเอาชีวิตรอดเป็นอาชีพกากนะครับผมอย่าไปหาเล่นนะก็ไปเล่นแค่สี่พัน มันมีแปดหมื่นเนี้ยคือแปดหมื่นสี่พันนี่มันน้อยไหมล่ะ ก็น้อย เล่นทำไมล่ะอาชีพกากๆเนี่ยเออ ก็ไปเล่นตัวอื่นเถอะนะ ตัวนี้มันไก่ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็เล่นแบบโชว์เทพให้ดูนะคือเป็นการเล่นที่ ไม่มีใครทำได้เพราะมันไม่ทำกัน ทางนี้เดินไปไม่ได้นะครับทางนี้จะเดินได้น่าจะไปเจอแบบ เอ่ออียิปต์อะไรประมาณนั้นนะตรงนี้อยู่ทะเลทราย เห็นพรุ่งนี้เกมนี้จะอัปเดตด้วยนะครับผมก็ น่าจะแบบ น่าจะมันนะทางนี้ก็เดินไม่ได้ทำไมเกมมันอย่างนี้เนี่ย แต่ถ้าเราเดินไปข้างหน้าตรงนั้นจะเกิดอะไรขึ้นไม่ให้เดินนะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่แบบกักขังผู้เล่นอยู่ในคุกนะครับผม ใช่ไหมเบคอนฮะเกมนี้มันกักขังผู้เล่นอยู่ในคุก สองดาวเองผมเป็นสักล้านดาวได้นะ เฮ้ยเจอผู้เล่นใหม่ด้วยอุ้ยผู้เล่นใหม่ โอ้สวัสดีผู้เล่นใหม่ดู quest กัน อืม ทำ quest นี้ไม่ได้นะแปดหมื่นเมตรนะไม่รู้ทำไม เต้นกับหมาป่าอะไรคือเต้นกับหมา